เป็นไงกันบ้าง มันสุดท้ายแล้วนะ เรามีความสุขขึ้นนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่มาปฏิบัติแล้วจะมาเข้าใจอะไร อย่าคิดว่าพระเป็นผู้พิเศษ มาปฏิบัติแล้วเนี่ยเผื่อมันจะรู้อะไรขึ้นมาเผื่อมันจะเป็นผู้พิเศษขึ้นมาอะไรเงี้ย นะมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ถ้าง่ายขนาดนั้นก็ไม่ต้องให้เราลำบากขนาดนี้นะ ให้เราบรรลุตั้งแต่วันแรกที่มาแล้วนะ มันเป็นเรื่องเฉพาะตนจริงๆ เราได้ยินได้ฟังอะไรมา ได้ร่ำเรียนศึกษาอะไรมามันก็เอามาเทียบเคียง นะเอามา เทียบเคียงเกี่ยวกับการปฏิบัติอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องอาศัยเวลา นะ เราจะไปเข้าไปทำอะไรก็ไม่ได้ ยิ่งพยายามเข้าไปจัดการอะไรก็มันก็ยิ่งไกลจากจุดศูนย์กลางของมันไป นะจุดศูนย์กลางอะไรจุดศูนย์กลางที่ใจมันปรับสภาพนะความเป็นจริง นะใจมันปรับ เข้ากับธรรมชาติอยู่นะ ธรรมชาติของกายของใจ ธรรมชาติที่มันไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้ ธรรมชาติในความไม่เที่ยงในความไม่ทนในความไม่แท้นะ ที่เราได้ยินได้ฟังกันมานะมันจิตมันเข้าใจจริงๆมันไม่ใช่ไปคิดให้มัน นะคิดนำก็คิดได้อยู่ตั้งแต่ช่วงแรกนั่นแหละ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ต้องอาศัยปัญญาที่ เกิดจากการปฏิบัติภาวนานี่แหละ อาศัยการรู้ตัวที่ต่อเนื่อง อาศัยความเพียร ที่มันเป็นตบะนะ ความเพียรที่เป็นตบะความเพียรที่มันยิ่งยวดขึ้นไป มันถึงจะเข้าใจได้ ธรรมะที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นได้ก็โดยอาศัยเหตุปัจจัยอย่างนี้แหละ เหตุคือสิ่งที่เราสร้างสั่งสมมาแล้ว ปัจจัยก็คือสิ่งที่เราทำเดี๋ยวนี้ นะถ้าเราทำเหตุปัจจัยพร้อมเมื่อใด นะปัญญามันก็จะ จิตมันก็จะเข้าใจเองเป็นตัวปัญญาขึ้นมานะเข้าใจแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าใจค้างโดเดอย่างนั้นนะเข้าใจทีละขณะเข้าใจทีละอย่างขึ้นมาเข้าใจแล้วมันก็วางมันลงไปเอง นะปัญญาก็ไม่เที่ยงเหมือนกันสติก็ไม่เที่ยงปัญญาก็ไม่เที่ยง สมาธิเองก็ไม่เที่ยง นะมันเหมือนกับ ทำ สิ่งที่เห็นทุกอย่างมันไม่เป็นสาระนั่นแหละ นะปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันจะ เข้าใจมากขึ้น ชีวิตจะจืดชืดมากขึ้น มันไม่ค่อยอยากที่จะไปสนุกสนานไม่ค่อยอยากที่จะไป ทำอะไรเหมือนเดิมแล้วนะมันถอนออกมามันคลายออกมานะมันได้เข้าใจเรียนรู้ นะถึงว่าปฏิบัติเนี่ยเร่งก็ไม่ได้นะ จะมาเร่งจะมาประพฤติปฏิบัติกันให้มันรู้ให้มัน เข้าใจก็ไม่ได้นะมันอยู่ที่เราสั่งสมมานั่นแหละนะแต่ว่าถ้าเราได้ทำอย่างนี้ไปเขาเรียกว่าเป็น นะปรมัตถบุคคลบุคคลมีอารมณ์ปรมัตถ์เป็นอารมณ์ นะอะไรอารมณ์ปรมัตถ์ก็คืออารมณ์กายกับอารมณ์ใจเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ปรมัตถ์ นะมันหลุดพ้นจากอารมณ์บัญญัติมานะเมื่อเราเดินอยู่ใน ปรมัตถบุคคลอย่างเนี้ยนะวันหนึ่งมันก็เข้าใจขึ้นมาเอง นะ ปฏิบัติเนี่ยอย่าไปหนีมันนะอย่าไปหนีอย่าไปตามมันด้วยนะ ไม่ใช่ว่า มันชวนไปโน่นไปนี่ก็ไปมันขยับหน่อยมันปวดหน่อยก็ขยับอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะเห็นทุกข์สักที นี่เขาเรียกว่าหนีมัน ตามมันก็คือ มันชวนให้ทำอะไรก็ทำเหมือนกันมันอยากจะเดินก็เดินมันอยากจะนั่งก็นั่งอย่างเงี้ยนะ พูดแล้วมันเกิดมันกับการพูดเล่นลิ้นนะ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะบางครั้งจิตใจของเราเนี่ยมันดื้อ นะอยู่ข้างนอกเราก็วิ่งสารวนหานะสารวนหาความสุขอะไรต่างๆก็ไม่รู้ มาเข้าวัดมาแล้วก็มาสารวนหาอีกนะสารวนหาการพ้นทุกข์อีกนะซึ่งที่จริงแล้วนี่ ธรรมะธรรมชาติธรรมดาความเรียบง่ายเนี่ยมันไม่ต้อง วิ่งวุ่นแสวงหาอะไร นะมันเรียบง่ายมันเป็นปกติเป็นธรรมดาของมันอยู่ธรรมะอย่าไปมองมันเป็นเรื่องลึกซึ้งเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก นะ โยมส่งอารมณ์หลายคนนะเนี่ยก็มาพูดเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติให้ฟัง นะ ก็ไม่ได้แก้อะไรนะมันไม่มีอะไรต้องแก้นะ ก็ได้รับฟังตั้งแต่ ก็มันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นของมันอย่างนั้น นะเหมือนกับไม่รู้เรื่องอะไรบางครั้งเหมือนกับมันเป็นของมันไปมันทุกข์มันฟุ้งมันปวดนะมันเป็นของมันไปคืออะไร ก็คือมันก็เป็นอย่างนั้นของมันแหละนะนี่แหละคือความจริงความจริงที่ให้เราได้รู้นะว่ามันเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้มีแก่นสารสาระมันไม่ได้มีความสุขมันไม่ได้ว่าต้องไปเข้าใจอะไรมากมาย แต่ว่ามันจะเข้าใจทุกข์อยู่นะเข้าใจทุกข์อยู่อยู่กับมันได้อยู่กับ ปกติอยู่กับธรรมะอยู่กับธรรมชาติได้นะ ความพอดีของเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้มันอาจจะพอดีแต่ต่อไปข้างหน้ามันก็อาจจะเปลี่ยนไปละนะนั่งอย่างนี้พอดีเดินอย่างนี้ถึงจะดี แต่พอผ่านไปมันก็เปลี่ยนไปอีกแหละนะ เพราะอะไรเพราะว่า กิเลสเนี่ย เรารู้อะไรมันก็รู้อันนั้นแหละนะ เราฉลาดเรื่องไหนมันก็ฉลาดเรื่องนั้นแหละนะตราบใดที่ยังไม่พ้นจากขันธ์ นะตราบใดที่ยัง มีเราทำอยู่เนี่ยมันก็โดนมันหลอกอยู่อย่างนี้แหละนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของการออกจากทุกข์ในเรื่องของการที่จะ สลัดออกจางคลายออกมันเป็นเรื่องเฉพาะตนเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปศึกษามัน นะในเบื้องต้นในขั้นแรกเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกโยม นะมันทำได้แค่อย่างเดียวคือยอมรับสิ่งที่มันเป็นอยู่ นะมันทุกข์อยู่รู้ไหมมันฟุ้งอยู่รู้ไหมมันปวดอยู่รู้ไหม นะแล้วก็ไม่ได้ไปจัดการให้มันไม่ได้รู้เพื่อให้มันดับไป นะไม่ใช่ว่ารู้แล้วทำไมมันถึง ไม่ดับไปอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันเคยดับแต่ก่อนรู้แล้วมันก็ดับได้แต่ก่อน ทำได้แต่เดี๋ยวนี้ทำไมมันทำไม่ได้ก็นั่นไงมันก็สอนเราอยู่ว่ามันทำไม่ได้นะบางอย่างรู้แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องดับนะตัวกุศลในใจนี่ บางครั้งรู้ความคิดแล้วทำไมมันไม่ดับไป นะบางครั้งคิดมันก็ไม่ได้เป็นอกุศลมันปรุงแต่งเรื่องกุศลมันจึงไม่จำเป็นต้องดับก็ได้ นะมันก็เป็นอย่างนั้นธรรมดาของจิต ธรรมดาของกายความปวดก็เหมือนกันตัวเวทนาความปวดความรู้สึกมันไม่ใช่กิเลส มันเป็นความรู้สึกอยู่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ประจำธาตุขันธ์ นะมันก็ทำงานของมันไป นะมันก็ปวดเหมือนเดิมมาแหละปฏิบัติไปมันก็ปวดเหมือนเดิมมาแหละไม่ใช่ว่ามันจะหายนะ ตราบใดที่ยังไม่ตายมันก็ปวดจนตายนั่นแหละนะที่ยังมีขามีแขนมันก็ปวดของมันไปมันก็ทำหน้าที่ของมันไปความปวดมันก็ทำหน้าที่ของมัน แต่ว่าคนที่ฝึกใจตนเองนี่จะอยู่กับความทุกข์ได้ใจจะยอมรับได้ง่าย ทำไมถึงให้เรามาฝึกวิปัสสนากันก็ฝึกให้ใจมันยอมรับความจริงอยู่นี้ นะแทนที่เราจะไปจมหลงอยู่กับ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง นะ วันนี้นั่งคุยกับโยมอยู่ ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วมั้งสอบอารมณ์เสร็จ นะฝึกสมถะมาชำนาญมากนะแกะยังไงก็แกะไม่หลุดนะคุยกันเป็นชั่วโมงยังไม่ยอมคลายอยู่นะ เพิ่งกลับไปมั้งนะ โอ้เหนื่อยเหมือนกันรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็ ดังนี้มันก็ช่วยใครช่วยใครไม่ได้มันต้อง เป็นเรื่องเฉพาะตนจริงๆนะที่จะถอนที่จะคลายออกมาได้ นะบางคนมันเชื่อมันยึดถืออะไรมันก็ยึดถืออยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้น นะการมาฝึกอย่างนี้ก็คือฝึกที่จะไม่เอาสักอย่าง ไม่ยึดถือสักอย่าง นะว่าแล้วไม่เอาแม้กระทั่งบุญด้วยซ้ำนะ มาวัดนี่อย่ามาเอาบุญนะอย่ามาเอาความเข้าใจ อย่ามาเอา นะว่าต้องทำแล้วเพื่อให้มันได้อะไรขึ้นมานะให้ทำสักแต่ว่าทำไป ทำไปเถอะไม่ต้องหวังผล แต่ไม่ใช่ทำแบบโง่ๆนะทำมันก็มีหลักมีเกณฑ์นั่นแหละทำแบบมีหลักมีเกณฑ์แต่ว่าเราไม่ได้ไป จ้องไปหวังผลที่จะแห่งการปฏิบัติหรือว่าที่จะมัวไปสารวนกับความคิดความนึกความปรุงแต่งของตนเองอยู่นี่เขาเรียกว่ามันถึงคลายออกจากตัวของมันเองได้ นะจิตมันคลายออกจากความยึดมั่นของมันเอง ไม่ใช่ว่าเราไปคลายให้มัน ไม่ใช่ว่าเราไปทำโน่นไปทำนี่ไปจัดการให้มัน ถ้าเราเผลอเข้าไปจัดการแม้แต่นิดเดียวมันก็ติดอยู่แค่นิดเดียวนั่นแหละนะติดตัวที่จะเข้าไปปรุงแต่งเข้าไปจัดการนั่นแหละ นะไอ้ตัวนี้ตัวแสบเลยเนี่ยนะปรุงแต่งพาเราสารวนอยู่อย่างนั้น นะมาปฏิบัติเข้าวัดเพื่อให้เป็นคนดีหน่อย นะมาจัดการนู่นนี่นั่นให้มัน ดูลงตัวหน่อยอย่างเงี้ยนะ มันก็ออกจากตัวเองไม่ได้ มันก็สารวนอยู่กับธาตุขันธ์ตัวเอง แต่ถ้าให้มันคลายของมันเองนะ รู้แล้วให้มันผ่านไปให้มัน ทำหน้าที่ของตนเองไปเดินสักแต่ว่าเดินนั่งสักแต่ว่านั่งไปปวดสักแต่ว่าปวดคิดสักแต่ว่าคิดฟุ้งสักแต่ว่าฟุ้งไปมันก็เลยเป็นธรรมชาตินั่นเลยเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เป็นธรรมชาติที่ธาตุขันธ์มันกำลังทำงานของมันอยู่ โดยปกติธรรมชาติอยู่แล้วนะมันถึงจะออกจากตัวเองได้มันถึงจะคลายจากสภาวะที่มันติดอยู่ที่มัน ตึงๆอยู่ นะทีนี้ถ้าเรากลับบ้านไปทำยังไงกลับบ้านไปก็มันก็ธรรมชาติของมันเองอย่างนั้นแหละ นะอยู่วัดเราอาจจะเหมือนว่ามีสติดีนะ รู้เนื้อรู้ตัวดีนะแต่เชื่อเถอะกลับไปไม่เกินอาทิตย์หรอกมันก็จะเข้าสู่สภาวะปกติของมัน สภาวะที่จิตหลงไปตามปกติของมัน นั่นคืออะไรนั่นคือเรื่องปกตินะเรื่องปกติแต่ว่าหน้าที่ของเราก็ต้องฝึกฝนมันขึ้นมา ถ้าตราบใดที่มันยังไม่เป็นสติปัญญาอัตโนมัติขึ้นมาให้มันทำงานเองโดยปกติของมันได้มันก็จะยังหลงของมันอยู่อย่างนั้น นะแต่ว่ามันก็จะเข้ามาทางนี้ง่ายขึ้น การได้ยินได้ฟังหรือว่าการจัดสรรชีวิตของตนเองมันก็จะง่ายขึ้น นะมันจะรู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไร มันไม่ต้องมาบอกมาสอนว่าต้องสวดมนต์ไหมต้องนั่งสมาธิกี่นาทีมันไม่ต้องมาบอกกัน นะเพราะว่าอะไรเพราะมันถึงเวลามันก็ทำของมันเอง ถ้าจิตมีความสุขมันก็อยากนั่งสมาธิอยากสวดมนต์ของมันเอง นะแต่ว่าอย่าทำด้วยความอยากบางครั้ง นะอย่าทำด้วยความอยากทำด้วยความที่ไม่มีใครทำอะไรทำตามหน้าที่ของตนเองไป นะส่วนคนที่ สติปัญญามันเกิดขึ้นอัตโนมัติแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องแก้อะไรความทุกข์ก็ผ่านเข้ามาความสุขก็ผ่านเข้ามา แล้วมันก็ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปอยู่อย่างนั้น มันก็ทำหน้าที่ของมันอยู่อย่างนั้นเราก็ทำหน้าที่ของเราอยู่อย่างนี้ นะไม่ก้าวก่ายกัน นะฝึกนะเพื่อให้เห็นความจริงอย่าหนี ไม่หนีแล้วก็ไม่ตามไม่สู้แล้วก็ไม่ถอย นะในการปฏิบัติไม่ใช่อยากเอาชนะมัน ไม่ใช่วิ่งหนีมันเหมือนกัน อย่างเช่นปวดขานี่นะบางคน พยายามที่จะเอาชนะมัน นะบางคนพยายามที่จะ หนีมันก็คือไม่สนใจมันไปรู้อย่างอื่นดีกว่า บางคนที่จะพยายามกำหนดเพื่อให้มันดับไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า นะทั้งสู้ทั้งถอยนะก็คือทั้งหนีแล้วก็ทั้งอยู่นี่ นะแต่ว่ามาปฏิบัติเนี่ยเพื่อว่าไม่หนีไม่แล้วก็ ไม่อยู่นะไม่สู้แล้วก็ไม่ถอยเนี่ย นี่แหละคือการที่ทำให้จิตมันได้เรียนรู้ธรรมชาตินะได้เข้าสู่สภาวะความเป็นกลางได้มันก็จะปรับไปได้นะ นะเดี๋ยวสวดมนต์กัน